สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องด้วยแล้วกันครับผม เดี๋ยวจะพามาดูรถแห่ ที่ใช้ตู้หน้าเปิดนะครับ วันนี้มาแห่ซาวครับผม รถแห่สายเขียวมิวสิกครับ คิดว่าน่าจะมีคันเดียวครับ ที่ยังใช้ตู้หน้าเปิดอยู่ครับผม เสียงดีด้วยครับ งานบวช ที่วัดบ้านสำโรงครับ อ๋อปิดแล้วบ่ โอ้เสียดาย ปิดแล้วครับของเสียจ๋าครับ เป็นตู้หน้าเปิดหมดเลยนะครับผมนะด้านหน้า8ใบครับ นี่มีแหลมนีโอด้วย แถวละ6ไดครับผม เสียงกลาง ข้างหน้า4ใบ แล้วมีเสียงกลางด้านข้างด้วยครับผมนะฮะเก็บรายละเอียดครับมุมเฉียงครับ ทั้งสองฝั่งเลย นี่ฮะตู้เป็นตู้หน้าเปิดครับผม เอาพอดลมไว้ข้างนอกครับเอาดอกไว้ชนกันครับ นี่ฮะ ตู้หน้าเปิดครับ แต่ที่เด็ดเขาอยู่ตรงนี้ครับทำไมพื้นถึงสะเทือนครับผมจะเปิดให้ดู นี่ฮะ ความพื้นอีก3ใบหรือเปล่า3ใบครับความพื้น3ใบครับ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้เลยครับผมนะ แก้ว ด้านหลังก็วางเป็นแนวตั้งนะครับ เป็นตู้นะเปิดดูรอยลำโพงครับผมนะคลาสสิกมาก18 นิ้วนะฮะ ด้านหลังวางเป็นแนวตั้งครับเสียงกลางข้างหลัง2ใบครับ บรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยพี่น้องเอ้ย งานบวชครับ power ไม่รู้ว่าเขายกไปไว้ข้างบนหมดหรือยังนะครับ เปิดได้อยู่ไหม เปิดได้อยู่ ไอ้โยย แอบเปิดของเขา <laughs> ขโมยเปิดไม่ได้เร็วๆ โอ้ทำประตูไม่ให้เขาเปิดเลยบอก
ต้นไม้
<laughs>
จะเป็นแรง
ไส้ในครับผมดูวาวอับเลย ก็มีแต่แอมของเสียจ๋าเขาประกอบเองหมดเลยครับผมนะแอมประกอบเองหมดเลยครับแล้วก็
เรียบครับ
CHM มาแท่นหนึ่งขับอะไรเนี่ย CHM
ทำเหตุหลัง
เบสหลังใช่ไหม channel ละ3ดอกเลยบอก
ฟ้องแบบ
channel ละ2แล้วตอนไหนเบสหลังอีกหนึ่งตัว
เรื่องล่างครับ
เอาตัวล่าง channel ละไป
ล่าง
ข้างหนึ่งใช้ข้างเดียว
เป็น
นะเครื่องปั่นกิโลนะ
27.5
ยอดครับผม รับงานประมาณดุมนี่รับงานเท่าไหร่
เริ่มต้นที่ 5,000 ไม่เกิน3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง 5,000 เริ่มต้น
ครับระยะทางไม่เกิน40 กิโล
ไม่เกิน40 กิโลนะ
ครับ
รู้สึกว่าช่วงนี้ on tour หลายที่เหมือนกันนะ
<laughs> ครับ
เสียจ๋าไม่ธรรมดาครับผม ฝากรถแห่สายเขียวไว้ด้วยแล้วกันครับผม เนี่ยเอ้า จะปิดไปครับผมนะ เสียจ๋าครับ Facebook ก็พี่จ๋าขอมาจัดให้แล้วกันนะครับ Facebook ตามนี้ครับเบอร์โทรก็ตามนี้ครับพี่น้องครับถ้าสนใจรถแห่ แห่ซาวอิเล็กโทนได้ไหมอาจารย์
ได้ครับ
อิเล็กโทนได้อยู่เนาะติดต่อมาแล้วกันครับพี่น้องครับทั้ง แห่ซาวแล้วก็อิเล็กโทนครับติดต่อมาครับตามนี้ครับ ขอบคุณเสียจ๋าด้วยแล้วกันครับผมสวัสดีครับนะฮะวันนี้งานบวชเนาะครับ
ครับครับ
แสดงว่ากำลังจะเข้าบวชแล้วงดใช้เสียง กี่นางนี่เฮ้ยจ๋า
วัด
ประมาณเนี้ยนี่
สี่
สี่นาง
ครับ
งานบวชใหญ่ของ
แล้ววัดนี้เขาไม่ให้เข้ารถแห่เข้า
อ๋อทุกวันนี้ไม่ให้รถแห่เข้าแล้ว
ครับ
คือต้องจอดเล่นข้างนอก
ครับ
โอเคครับผมประมาณนี้ครับ